เมืองที่วุ่นวายกับชีวิตเรียบง่ายในชนบท กาลครั้งหนึ่งในเมืองอันพลุกพล่าน มีชายคนหนึ่งชื่อสมชาย เขาเป็นที่รู้ดีในด้านสติปัญญาเฉียบแหลม และจรรยาบรรณในการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในบริษัทมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ทุกๆวันสมชายฝ่าฟันไปตามถนนที่พลุกพล่านและการจราจรติดขัด ดื่มด่ำไปกับโลกที่ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันและความทะเยอทะยาน แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเรื่อยๆ และถูกตัดขาดจากความสุขที่เรียบง่ายในชีวิต สัปดาห์หนึ่งสมชายตัดสินใจว่าเขาต้องการหยุดพัก เขาขอเวลาพักผ่อนและออกเดินทางสู่หมู่บ้านห่างไกลทางภาคเหนือ ห่างไกลจากความวุ่นวายในเมือง เขาเลือกหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขาอันเขียวชอุ่ม ขึ้นชื่อเรื่องความงามอันเงียบสงบและผู้คนที่มีจิตใจอบอุ่น ทันทีที่สมชายมาถึง เขาก็รู้สึกประทับใจกับความเงียบสงบของหมู่บ้าน อากาศสดชื่นและชาวบ้านก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มจริงใจ และอ้าแขนต้อนรับเขา สมชายใช้เวลาทั้งวันสำรวจเนินเขาเขียวขจี เพลิดเพลินกับความสงบสุขที่ห่อหุ้มเขาไว้ เขาหลงไหลในวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งเกี่ยวข้องกับชุมชน ความเมตตาและความเรียบง่าย มากกว่าการแสวงหาความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งที่เขาคุ้นเคย ที่นี่ผู้คนเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ และความงามของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวพวกเขา ระหว่างที่เขาพักอยู่นั้น สมชายได้พบกับหญิงสาวชื่อมาลี เธอมีจิตใจดีและมีกิริยาอ่อนโยนที่สะท้อนถึงความสงบสุขของหมู่บ้าน มาลีแนะนำให้เขารู้จักวิถีชีวิตของหมู่บ้าน พาเขาไปตลาดท้องถิ่น และให้เขาดูเทศกาลตามประเพณีที่เฉลิมฉลองวัฒนธรรมของพวกเขา เมื่อวันเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ สมชายก็ตระหนักว่าเขาได้พบบางสิ่งที่ขาดหายไปนั่นก็คือ ความรู้สึกเป็นเจ้าของและความสงบสุขภายใน เขารู้สึกมีความสุขและพึงพอใจมากขึ้นกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความคิดที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่มีความเครียดสูงกลับกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดน้อยลงทุกวัน สมชายและมาลีสนิทสนมกันมากขึ้น ความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อพวกเขาแบ่งปันเรื่องราว และความฝันภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว เย็นวันหนึ่งที่ริมแม่น้ำ สมชายสารภาพความรู้สึกกับมาลี และแสดงความปรารถนาที่จะสร้างชีวิตร่วมกันในหมู่บ้าน มาลีก็ตอบตกลงด้วยความยินดี เขาแต่งงานกับมาลีและพวกเขาร่วมกันสร้างบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก เสียงหัวเราะและความรู้สึกพึงพอใจอย่างสุดซึ้ง สมชายพบว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความมั่งคั่งหรือสถานะ แต่วัดจากความสุขและความสงบสุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมของตนเอง และรายล้อมไปด้วยคนที่รัก ดังนั้นสมชายและมาลีจึงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป พิสูจน์ว่าบางครั้งการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการค้นหาที่ที่คุณอยู่อย่างแท้จริง ห่างไกลจากเสียงอึกทึกของชีวิตในเมืองใหญ่